สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ค่ำคืนนี้แล้วนะครับศึก เอฟ เอ Cup รอบรองชนะเลิศแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นที่เวมบลีย์ครับ พบกับทางด้านโคเวนทรีซิตี้ตรงกับเวลาบ้านเราก็สามทุ่มครึ่ง ไปยืนรออยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เฉือนเอาชนะเชลซีไปได้แบบหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์จริงๆแล้วนี่แหมต้องบอกนะครับว่าเชลซีนี่มีโอกาสเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ครับความนิ่งประสบการณ์นี่แหมยังไงก็เป็นรองทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งที่ทางด้านซิตี้นี่โอ้ผ่านการทำศึกค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกลางสัปดาห์ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับทางด้านเรอัลมาดริด หลังจากจบเกมนี่เป๊ปยังไม่พอใจเลยนะครับกับเรื่องของการจัดตารางเรื่องอะไรดีเขาบอกนะครับว่าเชลซีแมนยูโคเวนทรีทีมเหล่านี้นี่คือ midweek ไม่ได้ลงเล่นเลยนะแต่ว่าทีมเขาลงเล่น midweek แต่ว่าพอถึงเวลาทีมเขานี่จะต้องมาลงสนามก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันแทนที่จะให้เขามาลงเล่นวันอาทิตย์ทำไมให้เขาไปลงเล่นวันเสาร์เป๊ปก็ไม่พอใจครับแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้นะครับไปป้องกันแชมป์ดูดิ เราดิจะไปตามนัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าคู่ชิงนี่เขาก็มองครับว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูครับ rematch คู่ชิงปีที่แล้วอ่ะเราค่อยๆตามทีละ step ทีละ step แล้วกันเอาทีนี้มาดูนะครับคู่ของเราดิมีอะไรน่าสนใจบ้างแมนยูนักเตะเจ็บเพียบเลยครับก่อนหน้านี้ก็มีทั้งทางด้านไทเรนมาเลเซียลุคชอวิกตอร์วินเดอร์โรฟลิซานโดมาร์ติเนสราฟาเอลวารานจอห์นนี่อีแวนนี่เจ็บอยู่แล้วนะครับพวกแนวรับทั้งหลายหลักๆเนี่ยล่าสุดครับทางด้านคามาร่าก็เจ็บอีกหนึ่งคนครับกองหลังนี่ไปกันแทบจะทั้งทีมแล้วอะนะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์เมสันเมาส์กับอัมราบัตก็มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นมาอีก กองหลังนี่ก็เหลือแค่ทางด้านแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่ว่าแบบเป็น กองหลังที่มีประสบการณ์นะครับต้องมาดูครับว่าฝั่งของเอริกเทนฮากนี่จะเอาใครมายืนคู่กันกับทางด้านแฮร์รี่แม็กควายครับจะถอยใครลงมาอาจจะต้องส่งทางด้านคาซิมิโร่นะครับลงมายืนคู่กันกับทางด้านแฮร์รี่แม็กควายครับ ส่วนด้านสกอตแม็กโทมิเน่กับแอนโทนีนี่ก็รอลุ้นความฟิตนะครับการจัดทัพดีจึงเหลือตัวเลือกไม่มากสักเท่าไหร่กาโชขอโทษไปแล้วนะครับเรื่องที่ว่าดราม่าไปกดไลค์ที่มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านเอริกเทนฮากเรื่องที่ว่าไปเปลี่ยนตัวเขาออกก็น่าที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กันกับทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็มาคาร์ฟอร์ดราสมุสฮอยลุนนี่ถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะฝืดก็ตามนะครับแต่ว่ายังไงก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับเอริกเทนฮากก็ออกมาบอกนะครับว่าสาเหตุที่ฮอยลุนนี่ไม่สามารถจะยิงประตูได้ก็คือมันเป็นจังหวะนะครับแล้วก็มันต้องขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบรอบๆด้านด้วยก็สังเกตนะครับว่าเขาแทบจะไม่ได้บอลเลยนะครับก็พยายามวิ่งนะแต่ว่าวิ่งยังไงก็หาบอลไม่เจอครับส่วนตรงกลางนี่ก็น่าจะให้โอกาสทางด้านคริสเตียนเอริกเซนครับลงมาเล่นคู่กับทางด้านคอบบี้ไมนู อาจจะไปดูนะครับคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูครับหลังจากที่ต้องบอกนะครับว่าแมนยูทีมพิการจริงๆนะครับเกมนี้ มีอองเดรโอโรนาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังก็เป็นทางด้านเดียโก้ดาโล คาเซมิโร่ แฮร์รี่แม็กควาย แล้วก็อารอนแวนบิซาก้าครับ ที่มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนครับ เป็นคอบบี้ไมนูกับคริสเตียนเอริกเซนแนวรุกประกอบไปด้วยกานาโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด และก็ราสมุส ฮอยลุน เกมนี้เจอกับโคเวนทรีนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่ากุนซือของโคเวนทรีก็คือมาร์คโรบิน อดีตฮีโร่ของแมนยูครับชุดชุดที่พาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงแม้ว่าแมนยูนี่นักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเยอะ แต่ว่าคืออย่างน้อยก็ยังโชคดีนะครับว่ามาเจอโคเวนทรีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ต่ำชั้นที่สุดนะครับใน สี่ ทีมเนี่ยนะครับที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แต่ยังไงก็ห้ามประมาทครับ คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะอาศัยประสบการณ์นะครับ แล้วก็น่าที่จะเฉือนอ่าไม่ได้สกอร์ขาดด้วยนะครับ สื่อเมืองนอกนี่คิดว่าน่าจะเฉือนเอาชนะโคเวนทรีไปได้แบบหวุดหวิดครับ สองประตูต่อหนึ่ง ทางด้านเรื่องของผู้จัดการทีมนะครับ The Mirror ครับรายงานข่าวว่าเอริกเทนฮากนี่พร้อมครับที่จะลาออกจากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากทางด้านเซอร์จิมนะครับกลุ่มอินเนออสไม่ให้การสนับสนุน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับถ้าเซอร์จิมไม่ให้การสนับสนุนแล้วจะอยู่ไปทำไมล่ะครับ เทนเนอร์วัย ห้าสิบสี่ ปีนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ภายใต้ความกดดันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานในฤดูกาลนี้ที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังครับก็เหลือแค่ เอฟ เอ ครับถ้วยเดียวนี่แหละครับที่เป็นตัวตัดสินอนาคตของเขา เซอร์จิมแรดคลิฟฟ์ก็กำลังเตรียมที่จะมีการรื้อระบบนะครับวางกลยุทธ์วางรูปแบบทีมใหม่ทั้งหมดครับในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงสนามในเรื่องของการซื้อนักเตะรวมถึงในเรื่องของตำแหน่งผู้จัดการทีมด้วยครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆก็ตามแต่ว่าตามรายงานข่าวบอกว่าเซอร์จิมนี่ก็เล็งๆทางด้านแกรแฮมพอตเตอร์กับเกรกเซาเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับต้องการอยากจะได้หนึ่งในสองคนนี้เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่นะครับแทนที่ของทางด้านเอเทนฮักถ้าหากมีการตัดสินใจปลดเทนฮักออกจากทีม เทนฮักนี่เหลือสัญญาอยู่กับทีมจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลหน้านะครับถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีแม้แต่ว่าดูแล้วดิไอการจะใช้ออปชั่นขยายดิคงจะยากครับแค่อยู่ครบสัญญาให้ได้ก็ต้องถือว่าสุดยอดแล้วนี่ก็มีข่าวนะครับว่าอาจจะได้กลับไปคุมทางด้านอาแจ็กซ์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องของทางด้านซีเนดีนซีดานอ่านี่ก็เป็น Talk of the Town ในช่วงนี้นะครับประโคมข่าวกันครับตอนนี้ซีดานนี่ก็กำลังตัดสินใจนะครับว่าระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับแมนยูนี่เขาจะเลือกทีมไหนนะครับก็ฝั่งสื่อที่เชียร์แมนยูก็ก็บอกนะครับว่าตอนนี้ซีดานนี่ตัดสินใจแล้วนะครับว่าน่าที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่สื่อที่เชียร์ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกก็บอกนะครับว่าฝั่งนู้นนี่ก็มีการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำไปในช่อง insidesports ไปแล้วนะนะครับก็มีการระบุครับว่าฝั่งของบาเยิร์นนี่คือต้องการอยากจะได้ซีดานจริงนะครับมีการพูดคุยกันจริง แต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปครับ ก็เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับสำหรับทางด้านซีดาน ไม่ว่าจะคุมแมนยูหรือว่าจะไปคุมทางด้านบาเยิร์นมิวนิก แต่ว่าถ้าแมนยูจะไปเอาซีดานมานี่แมนยูต้องทุ่มทุนเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าซีเนดีนซีดานนี่คงจะต้องมีการยกเครื่องสโมสรใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็ต้องการนักเตะที่เรียกว่าเป็นนักเตะระดับ world class ครับ เข้ามาช่วยทำงานกับเขาแมนยูนี่จะสามารถทุ่มทุนตรงนั้นได้หรือเปล่า ตอนที่เขาประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดนี่อย่าลืมนะครับว่านักเตะระดับโลกเต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด คาริมเบนเซม่า แกเร็ธเบล ลูก้าโมดริชนะครับ โทนี่โครส มีทั้งทางด้านคาซิมิโร่ แล้วก็ราฟาเอลวารานที่อยู่ในช่วง peak นะครับเซจิโอรามอสอีก แต่ว่าแมนยูในเวลานี้นี่คือหาคนที่จะมาเป็นนักเป็นนักเตะที่มาแบกทีมเนี่ยคือแทบจะ แหมเรียกว่าน้อยมากๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากซีดานจะเข้ามาคุมสโมสรนี่รับประกันได้เลยนะครับว่าเขาคงจะยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเซอร์จิมครับว่าเขาจะต้องได้อำนาจในการซื้อนักเตะครับ ซึ่งตรงนี้นี่แหมอาจจะไปขัดแย้งนะครับกับนโยบายของเซอร์จิม ซึ่งเซอร์จิมนี่คือต้องการที่อยากจะได้นักเตะที่ราคาไม่แพงครับ และแถมนี่เน้นนักเตะที่เป็น คนอังกฤษด้วยนะก็เลยมีรายงานข่าวนะครับว่าเขาเลยอยากได้ทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์กับฝั่งของทางด้านแกเร็ธเซาเกตมากกว่าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปที่ทางด้านแดเนียลอัลโมแล้วนะครับ นักเตะของอาร์แบร์ไลป์ซิกครับ แมนยูนี่ต้องการจะจะได้นักเตะในตำแหน่งปีกนะครับรวมถึงมิดฟิลด์ด้วย ซึ่งทางด้านแดนนี่อัลโมนี่เล่นได้ครับทั้งปีกและก็มิดฟิลด์ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่แมนยูนี่ต้องการอยากจะได้นะครับในซัมเมอร์นี้ ผลงานของทางด้านอัลโมนะครับฤดูกาลนี้ สิบเก้า เกมในศึกบุนเดสลีกานี่ยิงไป สี่ ประตู แล้วก็ทำได้อีก ห้า แอสซิสต์ครับนอกเหนือจากนั้นนี่ทำแฮตทริกมาแล้วนะครับ เกมที่พบกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกทางด้านซุปเปอร์คัพของเยอรมันครับ เอาชนะบาเยิร์นไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ สปอร์ตวิทเนสนะครับระบุว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อทาบทามไปที่อัลโมแล้วนะครับ ถามถึงอนาคตของเขาครับว่าเขาต้องการอะไรครับอยากจะย้ายทีมหรือเปล่า มีค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรครับนอกเหนือจากแมนยูนะครับที่ต้องการจะจะได้เขาก็มีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็บาเยิร์นมิวนิกครับก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวอัลโมด้วยเช่นเดียวกัน และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ